ธันวาคม ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ Robert Kiyosaki ย้ำชัด Bitcoin ทองคำและแร่เงินคือสินทรัพย์ที่เหมาะแก่การลงทุนที่สุดณทวีตล่าสุด Robert Kiyosaki ผู้เขียนหนังสือยอดนิยมเกี่ยวกับการจัดการเรื่องการเงิน Rich Dad Poor Dad ได้พูดถึงประเด็น Bitcoin ในการเป็นตัวกลางในการใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐและการเป็นกองทุนสำรองของ Fed นอกจากนี้เขายังได้ออกโรงเตือนให้ระวังตลาดการเงินจากสิ่งที่เขามองเห็นความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นทรัพย์สินที่ดีที่สุดสำหรับการนำเงินไปเก็บไว้ในมุมมองคิโอซาคิ คิโอซาคินั้นมีท่าทีไม่ไว้วางใจการวางแผนนโยบายการเงินของสหรัฐซึ่งมีส่วนมาจากการใช้จ่ายที่มากเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมถึงกระทรวงการคลังสหรัฐและธนาคารกลางสหรัฐเขากล่าวเสริมว่าเขาหยุดเชื่อใจรัฐบาลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าเหรียญเงินของสหรัฐกลับกลายสภาพเป็นทองแดงผสมอลลอยคิโอซาคิยังเตือนผู้อ่านของเขาเกี่ยวกับประธานาธิบดีนิกสันที่ยกเลิกมาตรฐานทองคำที่เคยใช้ในการสนับสนุนดอลลาร์สหรัฐมาจวบจนถึงทุกวันนี้ เอ็น ไอ เอ็กซ์ โอ เอ็น เอาดอลลาร์สหรัฐออกจากมาตรฐานทองคำตัวของคิโอซาคิ เปิดเผยว่าเขาเริ่มออมทองคำแร่เงินและทุกวันนี้เขากำลังออม Bitcoin เขายังกล่าวอีกด้วยว่าสินทรัพย์ที่ดีที่สุดสำหรับเงินของคุณคือทองคำแร่เงินและ Bitcoin คำเตือนจากการมองตลาดของคิโอซาคิ โดยปกติคิโอซาคิมักเตือนชุมชนเกี่ยวกับการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งน่าจะเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เขาทวิตว่าโลกกำลังงอจะเกิดการล่มสลายทางการเงินอย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าการออม Bitcoin ทองคำและแร่เงินที่จับต้องได้จริงสามารถช่วยรักษาความมั่งคั่งได้และจะเป็นการปลอดภัยกว่าที่จะลงทุนในสิ่งเหล่านั้นแทนที่จะประหยัดเงินและลงทุนในสินทรัพย์ทั่วไปคี โอซาคิเชื่อ Bitcoin จะไปแตะ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา Robert Kiyosaki ได้ออกมาแจกกาวคาดการราคา Bitcoin ว่าจะพุ่งสูงขึ้นไปแตะ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ดอลลาร์ซึ่งต้องยกเครดิตประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ที่สนับสนุนคริปโตและตั้งใจที่จะสร้างกองทุนสำรอง Bitcoin เชิงกลยุทธ์สำหรับสหรัฐในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจนถึงตอนนี้เขาได้แนะนำว่านักลงทุนควรเริ่มสะสม Bitcoin อย่างน้อยก็ซื้อเป็นส่วนยิบย่อยเช่นซื้อซาโตชิสเนื่องจาก หนึ่ง บี ที ซี นั้นอาจมีมูลค่าที่แพงตั้งแต่วันอังคารถึงวันศุกร์ Bitcoin ร่วงลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เหลือ เก้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์หลังมีข่าวว่า Fed วางแผนที่จะใช้มาตรการขั้นเบากับนโยบายเงินและละดออัตราดอกเบี้ยให้น้อยลงในปีหน้าตอนนี้ Bitcoin สามารถฟื้นตัวได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ที่มา ยู Today และสยามบล็อกเชน ทางผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาในการแนะนำหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด cryptocurrency และโทเค็นดิจิตัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Crypto Shib ขอบคุณค่ะ